สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกันย์ ลัคนากันย์นะคะ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมค่ะ แค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวกันย์ คุณก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะคะ ความรักนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ไปดูกันว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวกันย์จะเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับ Super Thanks ค่ะ และเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้ความรักของเพื่อนๆชาวกันย์ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ คุณได้ไพ่ ราชินี เหรียญนะคะ ราชินีเหรียญ มากับไพ่ The Hangman เปิดไม่ได้นะไพ่ใบนี้ <laughs> แล้วก็ได้ไพ่5ดาบ เกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณเนาะชาวกันย์ 4ดาบนะคะ มี พลังงานของราศีเมษเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณค่ะ 9 ดาบนะคะ Nine of Swords The Lover นะคะ มีชาวมิถุนเข้ามานะคะ แล้วก็จะเป็น The Wheel of Fortune ค่ะ Page of Cups ไพ่ Judgment ไพ่2ดาบ และใต้สำรับของเราก็จะเป็น Page of Coins จริงๆตัวตนของเพื่อนๆชาวกันในคลิปนี้เนาะ ในคลิปนี้เนี่ย คุณได้ราชินีเหรียญ แต่ว่าคุณได้ไพ่แฮงแมนมาประกบ แถมยังเป็นไพ่5ดาบ แล้วก็4ดาบขึ้นมาด้วย ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็นสถานะของคุณนะมั่งคั่งนะ เพื่อนๆชาวกันย์ คำว่ามั่งคั่งเนี่ย บางคนบอกว่าโอ้โหฉันก็ไม่ได้มั่งคั่งเลย ฉันก็ ปกติ แต่ในความรู้สึกของคุณน่ะ นั่นหมายความว่าคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณ บางทีคุณก็บอกว่าคุณอยู่อย่างเงี้ยดีอยู่แล้ว ไม่น่าไปคิดรักใครเลย ความรักเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเครียด มันทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณอยากหยุดพัก อยากจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้จังเลย ณ ในตอนนี้ แฮงแมนเนาะ อยู่คนเดียวก็ดูแลตัวเองได้นะคะ ทีนี้แฮงแมนเนี่ยคือคิดเยอะคิดมากทรมาน บางครั้งคนที่คุณรักอยู่ในตอนนี้สถานการณ์ของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ ไม่ยอม คือบางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเชื่อฟังนะแต่การที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆเป็นคนที่หัวดื้อเป็นคนที่ไม่ยอมฟังใครเนี่ยแล้วเป็นคนที่บางทีเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุมีผลด้วยจะเอาชนะอย่างเดียวยังไงก็ต้องชนะ ไม่ว่าจะถูกจะผิด ก็ต้องชนะเพราะฉะนั้นทำให้เพื่อนๆชาวกันเนี่ย คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะมันเครียดกดดันแบบโอ้โหจะทำยังไงกับคนคนนี้ดี อยู่เฉยๆฉันก็ดีอยู่แล้วนะไม่น่ารับคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเลยคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะ สี่ดาบเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนอยากจะหยุดพัก ไม่อยากที่จะไปต่อ ไม่ต้องคิดหรอกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้บางทีเนี่ย ทำยังไงถึงจะเอาคนคนนี้ออกไปจากชีวิตได้บางทีเนี่ยคิดถึงขนาดนั้นเลยนะ ไม่อยากไปต่อแล้วคือไม่ไหวแล้ว คุณอาจจะมีชาวราศีเมษนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณซึ่งมาทำให้คุณเนี่ยปวดหัว เนาะราศีเมษนะมาพร้อมกับ5ดาบนะโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าถือดาบอันใหญ่มากเลยนะคะหัวดื้อค่ะ บางทีเนี่ยคุณเจอกับคนที่บ้าอำนาจ บางทีทำงานอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีแหละ อ่ะสมมุติว่าเป็นผู้ที่มีบารมีคนหนึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจคนหนึ่งแหละนะคะ power เลยแหละอ่ะทีนี้บางทีเนี่ยเวลาที่เขาอยู่กับสังคมเนี่ยเขาอาจจะถูกแบบเหมือนกับยกยอปอปั้นมีคนเข้ามาแบบโอ้โห มากราบมาไหว้มายกยอปอปั้นอะไรทำนองนี้เพราะว่าเขา ไพ่จักรพรรดิเนี่ยเป็นไพ่ที่มีตำแหน่งเนาะตำแหน่งที่สูง อาจจะทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ระบุอาชีพกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบนะคะอ่ะโอเคนะคะทีนี้เนี่ยการที่เขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบเหมือนกับเคยตัวเคยชิน เวลาที่เข้ามาอยู่กับชีวิตของคุณเนี่ยเป็นความรักเนาะเขาก็ยังคง เหมือนเดิมอยากให้คุณเนี่ยแบบต้องเชื่อฟังเขานะเขาเป็นระดับนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมถอดยศถอดตำแหน่งออกเวลาที่มาพบมาเจอคุณก็ยังพกพาตำแหน่งเนี้ยอีโก้ตรงเนี้ย พกติดตัวไว้ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาอยู่กับเขาอะคุณเครียด ไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่แยกแยะอะไรทำนองนี้เขารู้สึกกดดันรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่มีความสุขเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยโอเคสมมตินะว่า ในวันที่16ถึง31เนี่ย สมมติว่าจู่ๆนะ คุณได้เจอรักครั้งใหม่มีใครบางคนอาจจะเป็นชาวมิถุนหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเป็นชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนหรือจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ย มาพบมาเจอคุณแล้วก็ มาเป็นความรักครั้งใหม่ให้คุณ ให้คุณได้รู้สึกถึงอนาคตที่แบบว่าโอ้ มีใครบางคนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณละประมาณนี้นะคะ มาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ มาแบบมารักคุณมาเข้าใจคุณ มาให้คุณค่าคุณในแบบที่คุณเป็น ให้เกียรติคุณยกย่องคุณ คุณสัมผัสได้ถึงความรักความจริงใจจากเขาคนนี้ทำให้คุณได้มองเห็นอนาคตที่สดใสอีกครั้งหนึ่ง และคนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่เขาก็แสดงความจริงใจให้คุณเห็น คุณรู้สึกเหมือนกับว่า โชคชะตานั้น กำลังที่จะผลักใครบางคนออกไปจากชีวิตของคุณ ความเครียด ความทุกข์ ความหม่นหมอง อะไรต่างๆที่คุณรู้สึกเสียใจเศร้า มันไม่เชิงเศร้านะ แต่มันรู้สึกกดดันอะมันรู้สึกแบบว่าทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมหลงตัวเองขนาดนี้ ทำไมไม่แยกแยะนะคะ เนาะ คุณรู้สึกว่าโชคชะตาเนี่ยกำลังจะบอกคุณว่า ตัดสินใจเถอะสองดาบนะ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ตัดสินใจที่จะมีรักครั้งใหม่ ตัดสินใจพิจารณาคนใหม่ๆเถอะ ถึงเขาจะอายุน้อยกว่าคุณ แต่เขาก็มาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะคะ เข้ามาทำให้คุณแบบ เบาสบายในเรื่องของความรัก ไม่ต้องเครียด คุณได้เป็นตัวเองที่สุด ได้แลกเปลี่ยนความรู้คุยกันกระหนุงกระหนิงน่ารัก อย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลว่า 16 ถึง 31 เนี่ย คุณจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ความเครียด สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ คุณต้องหยุดเดี๋ยวนี้กับคนคนนี้ เพราะคุณเครียดเหลือเกิน สิ่งที่คุณคิดจะกลายเป็นความจริงนะคะ เพื่อนๆชาวกันย์ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ ถือว่าเป็นรักครั้งใหม่ของคุณในขณะที่คุณกำลังรู้สึกว่าต้องหยุดกับคนเก่าก็แล้วกัน เพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วเนาะ เพราะคุณเครียดเหลือเกิน ทำให้คุณคิดเยอะ ทำให้คุณคิดมาก ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีก น้องคนนี้น่ารักนะ น้องที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะดูต่างวัยกันสักนิดนึง แต่ก็เชื่อเถอะจะเป็นรักที่ดีสำหรับคุณนะ ได้ไพ่ King of Wands นะคะ ราชาไม้เท้า ไพ่ Queen of Wands ค่ะ โอ้ย Six of Cups รักต่างวัยจริงๆนะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นของคนเก่าแล้วนะ มองว่าเป็นรักครั้งใหม่แต่ Six of Cups เป็นรักต่างวัยนะคะ Two of Coins ว้าว ไพ่ The Hangman ขึ้นมาเหมือนกันเลย Hangman แล้วก็ Hangman ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า โอเคค่ะถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจ ปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณได้แล้ว มันเป็นช่วงเวลาดีๆมากๆนะคะเพราะคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยแต่คำว่าคิงไม้เท้าออกมาบอกว่าเขาก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานนะคะจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะ หน้าที่การงานที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่มีอนาคตไกล สามารถที่จะเป็น อันนี้เป็นนกฟีนิกซ์เนาะ มากับพร้อมกับหางนกยูงเลยนะคะ มันเหมือนกับว่า คือคนคนนี้เป็นคนที่แบบ ถึงตอนนี้เขาจะยังอายุน้อยกว่าคุณนะแต่อนาคตเขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจสามารถที่จะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น เป็นคนที่ เก่งนะเป็นคนที่เก่งมากๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตเขาก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ เป็นคนที่สู้เป็นคนที่สู้เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่แบบมีความงดงาม อยู่ในตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ มีความสง่างามมากๆนะคะ ไพ่ควีนไม้เท้าออกมาบอกว่าชีวิตของคุณอะ ถ้าหากว่าคุณได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ชีวิตของคุณจะมีสีสันมีความสุข มีความสนุกสนานกับชีวิตเขาและคุณเนี่ยเปรียบเสมือน เหมือนกับว่า คุณและเขาอาจจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้และชาตินี้ถึงเวลาก็ได้มาพบมาเจอกัน ห่วงใยใส่ใจดูแลแบบรักแล้วก็ผูกพัน นะคะมันเกิดความรักความผูกพันเอื้ออาทรต่อกันเป็นพลังงานที่น่ารักที่สุด เชื่อว่าระหว่างคุณนะคะระหว่างคุณกับ มันเหมือนกับบางคนเนี่ยมี energy ของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบางทีก็การเริ่มต้นรักครั้งใหม่เนี่ย บางทีมันก็รู้สึก คิดถึง บางคนที่มีนะคิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าแยกกันกับคุณพ่อหรือคุณแม่เขาเนี่ยจะมีประเด็นจะมีปัญหาอะไรไหมบางครั้ง คือก็ต้องบอกว่า ก็ลองคุยกับเขาดูนะคะลองคุยกับลูกๆดู หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า มันจะมีปัญหาอะไรไหมทีนี้คุณก็ต้องกลับไปมองคือจริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคุณก็ต้องกลับไปมองความรู้สึกของคุณเองด้วยว่าถ้าคุณยังไปต่อนะคุณไหวไหมอันนี้กรณีของคนที่มีแบบมีลูกนะแล้วก็เป็นอะไรที่คือต้องคิดเยอะต้องคิดมากแต่การตัดสินใจอะไรบางอย่างอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดไปเลยก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกๆเนี่ยบางทีอยู่ในสถานการณ์ของ คนที่แบบเหมือนกับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกรณีบางคนนะ กับลูกๆก็ยังแบบ วางอำนาจบาตรใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ จนบางทีลูกๆก็ไม่ได้มีความสุข อันนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากๆที่คุณจะต้องเข้าใจ แล้วก็คิด ว่าลูกๆของคุณถ้าอยู่กับ ผู้ใหญ่ที่แบบมีแต่อำนาจมีแต่แบบคือเข้าถึงไม่ได้อีโก้เยอะแม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งภรรยาหรือสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะถ้าคุณเจอ ใครที่ดีเข้ามาเข้าใจแม้กระทั่งลูกของคุณและแม้กระทั่งตัวคุณเองแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนึงที่คุณจะต้องพิจารณาโอเคนะคะ อ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกลองคิดดูดีๆนะบางครั้งเนี่ย ชีวิตใหม่เนี่ย มันอาจจะดีกว่าก็ได้คุณก็ลองพิจารณาเปรียบเทียบกันดูลองถามความคิดเห็นของเด็กๆแต่ถ้าลูกของคุณยังแบเบาะยังพูดไม่ได้หรือยังไม่สามารถที่จะถามความคิดเห็นได้คุณก็ต้องพิจารณาตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะอ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกันย์ต่อคะในความรัก เดทนะคะ เดท ไพ่เดท แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า ราชินีระดาบนะคะ9เหรียญจริงไหมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณจะเป็นผู้ชายนะอันนี้10เหรียญนะคะ คุณไม่รู้สิไพ่ก็บอกว่าในกรณีใดๆก็แล้วแต่ก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีพันธะใดๆนะคะการจบกับคนคนหนึ่งที่แบบ บ้าพลังบ้าอำนาจแล้วทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในความตึงเครียดแล้วก็ทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ย คุณคิดว่ามันก็คุ้มค่ากับชีวิตของคุณไหมล่ะที่คุณจะต้องอดทนอยู่ตรงนั้นตลอดไปถูกไหมคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะการเปลี่ยนแปลง ห้อยหัวลงมาแล้วก็มองชีวิตอีกด้านหนึ่ง อยากให้คุณคิดบวกกับชีวิตอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่าถ้าคุณหลุดพ้นจากพลังงานลบๆตรงนี้แล้วด้านบวกของคุณจะเป็นยังไงคุณลองจินตนาการถึงมันแล้วก็ จัดการจบแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองปีนขึ้นมาค่ะพยายามปีนขึ้นมา ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปแล้วคุณจะได้เห็นว่า บนยอดคือหรือว่าทางขึ้นที่มันสุดทางแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่สวยงามเป็นปราสาทที่รอคุณอยู่คุณลองจินตนาการนะ เชื่อว่าคุณคือราชินีดาบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหมายความว่า คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนแกร่งคุณเป็นคนที่มีปัญญามีความคิดที่เฉลียวฉลาดคุณสามารถจะตัดสินใจแล้วก็กล้าที่จะเผชิญ ที่จะเดินไปข้างหน้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือเมื่อคุณมีความสบายอกสบายใจ หลุดพ้นจากพลังงาน toxic love ทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยค่ะ คุณจะเริ่มชีวิตของคุณจะดีขึ้น มีอิสระนะคะมีอิสระ อาจจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่นั้น อันมันก็อาจจะมีพลังงานที่มันเหมือนก็ดูใจกันไปแบบนี้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าโอ้พอเลิกปุ๊บ ก็ไปแบบมีความรักครั้งใหม่ไปเริ่มต้นปั๊บแต่คุณน่ะจะอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองก่อนเนาะ แล้วคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเปิดใจคบหากับใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มาเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่คุณจะยืนได้ด้วยตัวของคุณก่อน คุณจะมีความสุข นะ การเปลี่ยนแปลงนี้คุณจะมีความสุขมากๆนะเพื่อนๆชาวกัน ไพ่10เหรียญขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่า คุณจะมีชีวิตที่ ด้วยตัวของคุณเองนะ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือคุณอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ เข้ามาดูแลชีวิตคุณ เข้ามาดูแลลูกๆของคุณ คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากๆ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่เราก็ไม่รู้ว่าพลังงานนี้ตรงกับเพื่อนๆทุกคนไหม แต่ถ้าสมมติว่า เผอิญว่าตรงกับคุณคลับคล้ายคลับคลากับชีวิตของคุณเนี่ย ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าจะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือการตัดสินใจได้หรือไม่นะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวกันนะคะขอสรุปให้คุณสัก3ใบที่อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะ เพื่อนๆชาวกัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ Oracle ให้คุณด้วยนะคะ Romance Angel ด้วย แต่อยากเปิดอันนี้อีกสัก3ใบค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไร นะ The Tower The High Priestess 5ไม้เท้า บางครั้งเนี่ยการจบอะไรที่มันกระทันหันกระทันด่วน บางทีมันก็เป็นเรื่องไม่คาดคิดที่คุณจะตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบกระทันหัน อันอาจจะ ตัวของคุณเองนั้นอาจจะต้องอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะใช้ความคิด ใช้เหตุใช้ผล ตรึกตรองดีๆ ตัดสินใจดีๆ ใช้ intuition ของคุณ จิตวิญญาณของคุณ เขาเรียกว่าใช้เซนส์ใช้เหตุใช้ผลคือเอามารวมกันทั้งหมดเลยนะคะ คุณอาจจะต้อง อยู่กับตัวเอง สักพักหนึ่ง เพื่อที่จะคิดถึงเรื่องนี้ เพื่อที่จะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะ มันอาจจะดูวุ่นวาย มันอาจจะดูแบบ ดูเหมือนอะไรก็ไม่ลงตัว บางทีเหมือนมันคิดวนเวียน แต่ไพ่อยากจะบอกว่าอย่าได้กลัวเถอะ อย่าได้กลัวเลยค่ะ เพราะไพ่เนี่ยที่ออกมาเนี่ยเป็นคำตอบให้กับอนาคตของคุณเรียบร้อยแล้ว นะคะ โอเคค่ะ ตัดสินใจดีๆ คิดดีๆนะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณไม่คาดคิดนะ ถ้าคุณเจอรักที่ toxic มากๆอยู่ในตอนนี้ แล้วรู้สึกอึดอัดกับคนที่ พยายามที่จะคือหัวดื้อไม่ฟังใครเลยเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่คุณต้องยอมเขาตลอดชีวิตนะอ่ะโอเคค่ะไพ่ Oracle Fairy Oracle อยากจะแนะนำหรือบอกอะไรกับคุณคะ ว้าวเพื่อนๆชาวกันคะคุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆตอนนี้นะขอให้คุณมั่นใจในตัวของคุณเองบางครั้งคุณอาจจะขาดความมั่นใจว่า ถ้าเลิกลากันไปจบกันไปกับคนคนนี้จะมีใครเข้ามาสนใจคุณไหมแน่นอนคุณมีอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ รูปลักษณ์ของคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณอาจจะไม่ใช่คนที่หน้าตาที่แบบว่าโอ้โหสวยเหมือนดาราแต่ รวมๆกันเป็นคุณแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ดึงดูดทางเพศมากๆนะคะในช่วงนี้ขอให้คุณนั้นจงมั่นใจตัวเองแค่นั้นเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจนะคะกับเพศตรงข้ามมากๆขอให้คุณได้รู้ตัวนะอ่ะให้คุณได้รู้ตัวแล้วก็มั่นใจในความออร่าสง่างามของตัวเองนะคะ Crystal Magic นะคะคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดคุณสามารถเริ่มต้นนะคะ The Beginning นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้คุณจะมีความสุขความสวยงามระยิบระยับออร่าในตัวของคุณนั้นมันคือเมื่อคุณหลุดพ้นจากความทุกข์อะหน้าตาที่ดูเคร่งเครียดหน้าตาที่ดูแบบโอ้โหเหมือนคนอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาเหมือนคนคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะจางหายไปจากชีวิตของคุณเมื่อคุณได้ก้าวออกมาคุณจะรู้ว่าโอ้โหคุณดูจากไพ่ใบนี้ มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะถูกไหมคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนั้นอย่างสง่างามระยิบระยับเหมือนคริสตัลมันเหมือนสร้างความมหัศจรรย์ให้กับ อารมณ์และความรู้สึกของคุณในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดแค่คุณต้องก้าวออกมาเท่านั้นเองนะคะคืออย่าได้มีความกลัวใดๆคุณจะได้เริ่มต้นนะคะ วันที่เรียกว่ารุ่งอรุณของวันใหม่ของคุณ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่คุณเองก็ว้าวต้องร้องว้าวกับตัวเองนะคะ คุณอาจจะต้องขอบคุณตัวเองนะ โอ้ไพ่ใบนี้นะคะ สักครู่นะ มากับไพ่ The Death Stardust การเปลี่ยนแปลง มันคือ beginning and ending นะคะก็คือการเริ่มต้นและก็การจบเพื่อที่จะเริ่มต้น เชื่อว่าบางคนเนี่ยที่ก่อนที่จะเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณบางคนอาจจะรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าจะจบเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีให้กับเพื่อนๆชาวกันกันนะคะกับคนที่พลังงานตรงค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle ไพ่ Romance Angel ให้กับคุณนะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง คุณจะได้เจอคนที่มาร่วมใช้ชีวิตกับคุณ คุณจะได้มั่นหมายกับความรักที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นมัน higher love คือรักที่แบบ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ รักที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ คุณจะไม่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวตลอดไปนะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่เราบอกกันไปแล้วว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่ก็มีความเข้าอกเข้าใจในตัวของคุณมากๆ จะยอมรับในตัวตนของคุณได้ในทุกๆอย่าง คุณจะได้มีคอมมิชเมนต์กับเขาคนนี้นะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์รักระหว่างคุณและเขานะคะ ชีวิตรักของคุณนั้นมันดีขึ้นกว่าเดิม เยอะมากๆค่ะ คุณจะต้องขอบคุณตัวเองแน่นอนนะคะ คุณต้องกล้าหาญนะ สิ่งที่สำคัญคุณต้องกล้าหาญ คุณเป็นคนที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี ไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆชาวกัน คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณ กำลังจะตัดสินใจ คุณจะหันกลับไปขอบคุณเวลานะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตรักของคุณเนี่ย บางทีเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคือการทำงานของโชคชะตา อะไรที่มันจบลง และสิ่งที่มันเริ่มต้นใหม่ เขาเรียกว่าโชคชะตานั้นมันกำหนดเวลามาให้กับคุณแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกันที่พลังงานตรง และกำลังเจอที่รักที่ toxic อยู่ขอให้คุณกล้าหาญนะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ